สวยๆเลยจ้า
ทำหมูแดดเดียวกันจ้าทุกคน หมูเราก็จะใช้เป็นสันคอนะคะ หรือว่าสะโพกนะคะ มันก็จะมีความนุ่มนะคะ เป็นเนื้อที่ติดมันค่ะ ถ้าใช้เนื้อหมูเนื้อแดง มันก็จะเหนียวหน่อยนะคะ อันนี้ใช้หมูติดมันค่ะ นี่หมูห้ากิโลนะคะทุกคน หมูสดๆกันเลย อ่า ส่วนผสมของเรานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ เกลือแกงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รสดีค่ะ อันนี้ ซอสหอยนางรมนะคะ ตามแม่ครัวนะคะ ซอสภูเขาทองฝาเขียวค่ะ เทลงไปเลย น้ำมันพืชนะคะ ใช้เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ จากนั้นก็ คนค่ะ เขาเรียกอะไรนะ นวดค่ะ นวดให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ นวดประมาณ ห้า นาทีนะคะ คือไม่ต้องไปจับเวลาหรอก เราก็สังเกตเอานะคะ ว่าส่วนผสมของเราอ่ะมันเข้ากันหรือยังนะคะ หมูก็หั่นเป็นชิ้นประมาณสอง ประมาณสามมิลนะคะ ประมาณเฉยๆนะ คือมันเป็นทฤษฎีนะคะ พอปฏิบัติจริงๆมันก็ออกมาตามมือเรานั่นแหละค่ะ มันก็ไม่เท่ากันหรอก แต่อย่าหั่นเป็นชิ้นบางมากนะคะ บางมากมันจะ เวลาไปตากมันจะแข็ง มันจะแห้งไปแล้วมันก็จะเหนียวนะคะ หมูเราไม่เหนียวนะคะ นุ่มมากค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่กระเทียมนะคะ ไม่ใส่กระเทียมพริกไทยเด็กกินได้ค่ะ เพราะว่าเวลาใส่กระเทียมเข้าไปนะคะ บางทีเราทิ้งไว้นาน มันจะมีกลิ่นเปรี้ยวนะคะ เหมือนแหนมนะคะ แล้วก็เด็กไม่ชอบเป็นอย่างยิ่งค่ะ เด็กสมัยนี้ นวดเสร็จแล้วนะคะ ประมาณห้านาที นวดเสร็จ นวดประมาณห้านาทีเสร็จแล้ว ให้เรานำหมูนะคะ ใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงเราไปแช่ในตู้เย็นก่อนนะคะ สามชั่วโมง แล้วก็ไปตากได้ค่ะ
หลังจากเราหมักหมูนะคะ เสร็จแล้วเรานำไปแช่ในตู้เย็น สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็นำมาตากแดดค่ะ ตากข้างละ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หนึ่ง ชั่วโมง เราก็มากลับอีกข้างหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็รออีก หนึ่ง ชั่วโมง ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ถ้าใครอยากแห้งกว่านั้นก็นานกว่านั้น